มีหมาป่ากำลังนั่งกินอาหารอยู่ใต้ต้นไม้ อันนี้ตัวอะไรคะ หมาป่า เวลากินอาหาร หมาป่าต้องค่อยๆกิน ค่อยๆเคี้ยวนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ากินแบบมูมามอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเหมือนหมาป่าตัวนี้
สิ่งที่เราทำนะคะมันไม่ใช่ มันอาจจะไม่ได้โดดเด่น เรามาทำด้วยใจ แล้วสิ่งที่เราทำอย่างเงี้ยมันไม่ได้ช่วยให้อาการเด็กป่วยนี่หายจากอาการที่เขาป่วยได้ มันอาจจะช่วยให้น้องๆเขาได้ลืมความเจ็บปวดไปชั่วขณะอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็อาจจะทำให้เกิดรอยยิ้ม และก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับน้องอะค่ะ
พยักหน้าให้พี่ต๋อมก็ยังดี ยิ้มให้สักนิดก็ยังดี โอเคแล้ว พี่ต๋อมก็ชื่นใจแล้วเนาะ
ตั้งแต่แรกที่เข้ามารู้สึกหวิวๆว่าเอ๊ะทำไมน้องเขาอายุแค่3ขวบ4ขวบทำไมถึงได้มาอยู่ที่โรงพยาบาลคือเด็กบางคนเขาจะมาอยู่ที่นี่นานเวลาเรามาแต่ละครั้งอะค่ะ เด็กเขาจะเหมือนจะรอเราพอเรามาถึงเขาจะดีใจบอกพี่มาแล้วเหรออะไรอย่างงี้เหมือนเขารอคอย
การได้เข้ามาดูแลเด็กป่วยของน้องๆกลุ่มอาสาสมัครจากมูลนิธิกระจกเงา ภายในสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีถือเป็นมิติใหม่ของการช่วยเหลือเกื้อกูลกันของคนในสังคมนะคะซึ่งมีส่วนช่วยให้สุขภาวะของเด็กที่เจ็บป่วยและของผู้ปกครองดีขึ้นจากความเครียดความว้าเหว่และความวิตกกังวลค่ะ
เรามีมูลนิธิหลายมูลนิธินะคะที่เข้ามานะคะ รวมทั้งเป็นอาสาสมัครอาสาสมัครที่เป็นนักเรียนอาสาสมัครที่เป็นนักศึกษาเป็นนักศึกษาพยาบาลเป็นนักศึกษาแพทย์มีมูลนิธิกระจกเงาที่อาสาสมัครเข้ามาทำกิจกรรมสำหรับเด็กโดยหวังว่าเขาจะช่วยจัดกิจกรรมให้เพื่อทำให้เด็กเนี่ยได้มีเวลาผ่อนคลายแล้วนึกถึงภาพเด็กที่ไม่สบายแล้วมาติดอยู่ในโรงพยาบาลนะคะเฝ้ารอการทำแผลหรือเฝ้ารอการรักษาที่เจ็บปวดนะคะการรอเนี่ยมันเป็นเวลาที่นานแต่เขามีกิจกรรมทำให้เขามีความรู้มากขึ้นทำให้เขามีทักษะมากขึ้นทำให้เขามีเพื่อนมากขึ้นทำให้เขาได้ระบายความรู้สึกที่เขาเจ็บปวดไม่พอใจออกไปอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยเด็ก
กิจกรรมที่จัดขึ้นสำหรับเด็กที่เจ็บป่วยมีหลากหลายชนิดนะคะขึ้นอยู่กับความต้องการและความสนใจของเด็กๆค่ะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมศิลปะการเล่านิทานการเล่นของเล่นเพื่อเสริมทักษะหรือแม้กระทั่งงานประดิษฐ์
คือกิจกรรมที่ทำทุกอย่างนะคะเราจะเน้นที่ทำง่ายๆ แล้วก็มีความสุขได้เร็วแล้วก็เด็กๆสามารถผ่อนคลายผู้ปกครองสามารถผ่อนคลายเนี่ยค่ะแล้วก็ในห้องสันทนาการเนี่ยก็คือจะเปิดสำหรับเด็กที่สามารถลงจากเตียงได้เด็กที่ ลงจากเตียงไม่ได้เนี่ยค่ะเราก็จะมีอาสาสมัครเข้าไปทำกิจกรรมตามเตียงคือนำกิจกรรมไปเสนอให้กับเด็กๆว่าเด็กๆสนใจทำอะไรคือเด็กสนใจในด้านไหนเราก็จะนำกิจกรรมนี้ไปเสนอให้กับเด็กอะค่ะ
และนอกจากจะมีอาสาสมัครจากบุคคลภายนอกที่เข้ามาช่วยสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับเด็กที่เจ็บป่วยภายในสถาบันสุขภาพเด็กแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ของสถาบันเองก็มีกิจกรรมสร้างสุขให้กับครอบครัวของผู้ป่วยด้วยเช่นกันค่ะ ภายใต้โครงการที่เรียกว่าโครงการแบ่งปันความสุข ซึ่งเกิดจากการรวมตัวกันของเจ้าหน้าที่สถาบันที่เกิดเดือนเดียวกันมาจัดกิจกรรมที่หลากหลาย อย่างเช่น การจัดหาอาหารสุขภาพเพื่อแจกจ่ายให้กับเด็กป่วยและผู้ปกครองที่มารอรับการรักษานะคะ หรือแม้กระทั่งโครงการช่วยเหลือเด็กป่วยที่ใกล้ตาย
เราก็จะมีโครงการสำหรับช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ครอบครัวที่แพทย์ตัดสินว่าอันนี้เขาจะใช้ชีวิตอยู่ไม่นาน ในการช่วยเหลือแบบนี้เนี่ยเราจะมีกองทุนให้นะคะ จัดกองทุนให้สำหรับที่จะพาเด็กไปทำในสิ่งที่เด็กอยากได้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนเสียชีวิตนะคะ โดยที่ใช้เงินของกองทุนนี้ ถ้าเผื่อผู้มีจิตศรัทธานะคะ อยากจะช่วยเหลือกิจกรรมดีๆเล็กๆของในโรงสถาบันสุขภาพเด็กนะคะ ก็สามารถบริจาคได้
การก้าวเข้ามาเป็นอาสาสมัครด้วยใจของกลุ่มคนต่างๆ ช่วยเพิ่มทักษะในการดำเนินชีวิต และการช่วยเหลือเกื้อกูลกันของคนในสังคม ท้ายที่สุด ความสุขที่เกิดจากการเป็นผู้ให้ จะส่งผลไปถึงเด็กที่เจ็บป่วยและครอบครัว ทำให้เกิดสุขภาวะที่ดีตามไปด้วย